หนูดีมันด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆวันนี้เป็นวันอะไรเด็กๆรู้ไหมครับ
ฮาโลวีน
ฮาโลวีน วันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะเดี๋ยวเราอ่ะจะไปสำรวจบ้านผีสิงฮาโลวีนกัน แต่ก่อนที่เราจะไปนะวันนี้นะเราต้องแต่งตัวเป็นผีก่อนโอเคไหม
ใช่แล้ว
พร้อมไหมยังพร้อมไหมยัง
เดี๋ยวเราจะกระโดดกลับมาแล้วก็จะกลายเป็นผีเลยนะทุกคน
โอเค3 2 1โอ้โห
1 2
พี่หนูดีเป็นผีแล้วอุ้ยผีอะไรเนี่ยผีแมวข่วน
ผีเล็บแมวผีเล็บแมว
ผีเล็บแมวไหนของเขา
ไหนคุณเขา
อุ้ยเขาเหมือนน่ะ
เป็นชุดผีโครงกระดูกด้วยนะทุกคน
น้องนาย ไหนน้องนายดูสิอุ้ยน้องนายก็เหมือน
น้องนายทำหน้าผีด้วย
ว้า นี่จะไปโดนผีหลอกหรือจะไปหลอกผีกันเนี่ยอ่ะโอเคเด็กๆพร้อมกันหรือยัง
ขนทำหน้าผี พ่อจะไปหลอกผี
อ้าว ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
เย้ จะไปหลอก
โอเคครับน้องๆตอนนี้เรามาถึงกันแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้เลยอันนี้คือ อุโมงค์หลอน
อุโมงค์หลอนซ่อนผี
โอ้ยซ่อนนรกด้วยไหวไหมไหวไหมเดี๋ยวมาดูก่อนว่าวันนี้เราเป็นอะไรบ้างคุณเขาเป็นผีโครงกระดูกใช่ไหม
ใช่แล้ว
ส่วนน้องนาย
น้องนายเป็นผีอะไรครับ
เป็นผีพยาบาล
ผีคุณหมอผีพยาบาล
ผีคุณหมอ
พี่ดีเป็นผีเล็บแมว
หนู
นี่เป็นผีอะไรแมว
ผี ไม่ผีแกะเล็บ
ผีแก่เล็บ
ผีแก่เล็บ
ผ
โอีเค
แก่เล็บ
เราไปเลยไหมตื่นเต้นอ่ะ
อ่ะเราจะไหวกันเลยเว้ยออกมาแล้ว
พี่เขาเป็นผีหรือเปล่า
อันนี้ผีหรือคนเนี่ย
หรือว่าเรามาหลอกผีหรือเปล่า
โอ้ยอันนี้ดูแล้วไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวดูพี่เข้าใจดี
โอเคโอเค
บางงั้นเราเข้าได้เข้าได้ป่ะ อุ้ยเริ่มแรกเลยนี่
พักทองพักทอง
ใจดี ใจดีใจดีผีฟักทอง
นี่น่าจะกลัวเริ่มกรอบมามีแล้ว เฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ยต้นไม้ ต้นไม้ผีอุ้ยมีผีด้วยตรงนี้ ผีแกสเปอร์น่ารัก
โอ้ดูท่าทางไม่น่าจะหลอนเท่าไหร่นะเนี่ย
โอ้ย ทำให้น่ากลัวแต่ดูน่ารักซะงั้นไปเลยไหม อุ้ยข้างในจะมีอะไรบ้าง
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนเป็นภูเขาอะไรสักอย่างแบบนี้
เฮ้ยน่ากลัว
อันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนอุ้ยเหมือนจะเป็นแบบยมบาลเลยมี
คนเมื่อกี้แน่ๆเลยคนเมื่อกี้ที่ออกไปเมื่อกี้
อ๋อ ใช่ไหม
ไปกินข้าวอยู่
อ่ะน้องไนล์ลองไปนั่งดูซิ ดูซิว่าจะเหมือนแบบเป็นยมบาลไหม
นั่งเป็นผี
เอาไม่กล้านั่งไม่กล้านั่งเอาดีๆนั่ง
พี่ดีกล้านั่งไหม
เอาระวังนะคือนั่งแล้วแบบว่าจะกลายเป็นยมบาลเลยหรือเปล่าใช่ไหม โอ้เราเป็นยมบาลเลย โอ้ตรงนี้มีอีกตัวนึงขุนเขามาดูขุนเขามาดู
อันนี้ผีน่ารัก
ขุนเขาเป็นไง
โซฟาบ้าน
กลัวไหม
ไม่
ไม่น่ากลัวนะ
ป๊าป๊า
กลัว
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
สิ
ไหนไปดูกัน
เดี๋ยวเราดูไปทีละอันไหม
อุ้ย กระทะทองแดง
ใช่แล้วอันนี้ถ้าเด็กๆอ่ะทำผิดพูดไม่ดีกับพ่อกับแม่หรือทำไม่ดีเนี่ยก็จะลงกระทะทองแดงนะ
ถ้าแกล้งน้องล่ะถ้าแกล้งน้องโดนไหม
โดนสิ
ถ้าแกล้งน้องก็โดน
อุ้ยตอนนี้ผีมาแล้วตอนนี้เห็นแวบๆเฮ้ย
ไหนไหนไหน ไหน
เห็นแวบๆ
เฮ้ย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 น่ากลัวไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นก่อน
เราต้องหลอกคืนไหมเราก็เป็นผีเหมือนกันนะเนี่ย
ไปไปไป ไป
เฮ้ย
ไหน
กลัว
ไปไหน วันนี้ เป็นไงพี่นาย
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลยเห็นไหมน้องไนล์ไม่กลัว่คุณเขากลัวไหม
ใช อันนี้ก็คือถ้าทำผิดเหมือนกัน
อันนี้เป็นต้นงิ้วนะน้องๆดูสิ
ใช่ต้นงิ้วนี่เด็กๆดู
ใช่ไหม
จะให้เราปีนต้นงิ้วก็จะเป็นแบบเนี้ยขึ้นมาเลย
นี่ ใช่ คุณเขาดูสิถ้าเกิดว่าทำไม่ดีเห็นไหมจะต้องปีนต้นงิ้วดู นี่
เฮ้ยน่ากลัว
แล้วไม่ได้ปีนธรรมดานะเราปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงรู้เปล่า รู้ไหมว่าปีนนานแค่ไหน ปีนเป็นร้อยๆปีเลยนะรู้เปล่ากว่าจะหม
เฮ้ยใช่แล้ว
ดโทษใช่ไหม นี่ดูสิ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ทำไมเขาตามเรามาหรือเปล่าเฮ้ยเด็กๆหนีแล้วหนีแล้วดูหนีแล้วหนีแล้วพี่นายพี่นายไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
พี่นายไม่กลัวเหรอ ฮะ
พี่ก็น่ากลัวนะเนี่ย
เฮ้ยตามจริงตามจริงตามมาจริงหนีไปก่อนดีกว่าหนีไปก่อนดีกว่า เฮ้ย
คุณ
เฮ้ย
หลอกคือ กลัวตอนนี้หนูดีกลัวออกมาแล้ว
เฮ้ย คุ ณไปดูใกล้ๆสิว่าพี่เขาอ่ะใช่หรือเปล่าอ่ะ
นั่นน่ะสิใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า ผีหรือคนเนี่ย
ใช่ผีเปล่า อุ้ย
ผีหรือคนอุ้ย
ดีไปใกล้ๆดินี่กลัวนี่กลัวไม่กล้า
ทำไมพี่ดีนี่ป๊าป๊าจะพาไปดูเขาเป็นพวกเดียวกันกับเราดูสิเห็นไหมดูการแต่งตัวเห็นไหมดูพี่เขาแต่งตัวเฮ้ย เหมือนกันเหมือนกัน
เฮ้ยพี่เขาไม่ไป
ป๊าดู
ทำไม
ด้วย
นั่นน่ะ
เฮ้ยไม่บายด้วยอ่ะ
เอาไงดี
เดินไปก่อนดีกว่า
เอาเดินไปก่อนเราต้องค่อยๆเดินพี่เขาจะไม่ตามเราเราต้องค่อยๆเดิน
เดินไปก่อนดีกว่า อุ้ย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 
ไม่รู้เหมือนกันน่ากลัวมากเลย
อุ้ยพี่เขายืนมองตลอดเลยอ่ะคุณเขา
คุณ
พี่ดีสงสัยไหมว่าตกลงพี่เขาอะตกลงเขาว่าเป็นผีจริงหรือผีปลอม ไปดูใกล้ๆไหมไปดูใกล้ๆดีกว่า มาคุณ
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
หมุนมาเดี๋ยว ให้ขุนเขาพาไป
มีน้องนายน้องนาย
ขุนเขาพาไป
ไม่กลัว
น้องไนล์ เอาจริงเหรอเอาจริงเฮ้ยป๊าป๊าว่าเขาไม่ค่อยยิ้มเลยนะน้องไนล์ไปดูใกล้ๆสิ
น้องไนล์เริ่มกลัว
เฮ้ยเฮ้ย พี่เขา เฮ้ยพี่เขาเรียกน้องไนล์หรือเปล่าน่ะ เฮ้ยโอ้อยากจับมือเอาไงดีเอาไงดีน้องไนล์ น้องไนล์
หนูจับมือกับผี
ถ้าเกิดว่าเขาเอาน้องไนล์ไปอยู่ด้วยป๊าป๊าช่วยไม่ได้นะเนี่ย จับมือหน่อยจับมือหน่อยเอาจับมือหน่อยเอ้ย เป็นไง ผีหรือคนถ้าผีจะมือเย็นถ้าคนจะมืออุ่นๆผีว้ายผีว้าย
ผี
ตกใจหมด
น่ากลัว
เริ่มกลัวจริงแล้วอุ้ยพี่หนูดี
ใช่ใช่เป็นบ้าแล้ว
พี่หนูดีมันโดนผีสิงเลยเมื่อกี้อะ
กลัวมากกลัวมาก
พี่ไนล์อยู่นี่ได้นะพี่ไนล์เหมือนพี่เขาเลยไปช่วยพี่เขาทำงานก่อนเดี๋ยวมารับ โอเคปะ ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไง
น่ากลัวน่ากลัวนะน่ากลัวอยู่
น่ากลัวนะน่ากลัวไหมพี่ดี
พี่เขาทำหน้ายังไงนะพี่ดี
น่าสนุกมาก น่ากลัว
ตรงนี้เขายังมีอีกหลายมุมนะมามีดูสิที่เขาจัดไว้ดูไหมดูเราไปดูไหม
นู่นขึ้นเวทีไปแล้วโอ้โห
เฮ้ยเอาผีเต้น ผีเต้น โอ้โห
ผีอะไรเนี่ย โอ้โห
มันใช่เหรอ
ผีโครงกระดูก
เดี๋ยวขอเพลงหน่อยได้ไหมขอเพลงหน่อยได้ไหมเพลงที่กำลังฮิตแล้วน่ากลัวมากเลยตอนนี้พร้อมไหมพร้อมไหม เดี๋ยวจะร้องเดี๋ยวป๊าจะร้องแล้วพวกหนูเต้นนะ มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมาหมู
หมูเด้ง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  หมูเด้งหมูเด้ง
โอ้ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะน้องๆดูสิมันจะน่ากลัวไหมเนี่ยลองถ่ายรูปดูไหม
อ่ะเราเข้ามาข้างในดีกว่า
มา เราต้องไปยืนตรงนั้นใช่
นี่คุณ ถือฟักทอง
อ๋อมีพ็อปด้วยเขามีป้ายอะไรให้เราถือบ้างอะไรเนี่ย
มีพ็อป ผีไม่มีแฟน
ผีไม่มีตังค์ อันนี้ผีอะไรพี่ดี หันหน้ามาให้ดูหน่อยครับ ผีคนรักจริงไอ้ยะ อุ้ยผีไม่มีแฟน หนึ่งสอง วิมามีเรากำลังจะกลับแล้วตอนนี้แต่ว่าเกิดเรื่องแล้ว เด็กๆหายไปไหนกันก็ไม่รู้
เฮ้ย
หรือว่าจะเข้ามาอยู่ในตรงนี้อีกถ้ำ
แย่แล้ว หรือว่าผีจับตัวไป
หรือผีจับตัวไป
เอ้ย
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูข้างในอีกทีหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย นี่
ผีคนนี้น่ากลัวมากเลย
หน้าเหมือนคุณเขาเลย
ใช่หรือ
แต่คงไม่ใช่หรอกถ้าเป็นลูกเราต้องจำเราได้แล้วดูสิ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเฮ้ย
ผีหรือว่าเตยสีเนี่ยคนนี้
ผีแมวควร
ผีแมวข่วน
ใช่
อุ้ยน่ากลัว
ถ้า นี่ถือตัวนี้ไปด้วยนะลูกนะนี่เอาไปเล่นเตยสีเย็นนี้ ไม่ฮาด้วยเราพูดก็ไม่ฮา
แสดงว่าผีจริงผีจริง
คนนี้เหมือนน้องไนล์เลยอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าเขาไม่กระดุกกระดิกเลยนะ
ใช่ไหม นั่นน่ะสิไปเราเข้าไปตามหาลูกเราข้างในดีกว่าปะมันมีปะ ดูเขามองตามด้วยอ่ะมี เฮ้ย น่ากลัว
ป๋านี่มันลูกเรา
เอาเหรอ
โอ้
โอ้โหโอ้โหเป็นไงวันนี้สนุกไหมครับเด็กๆน่ากลัวไหม
สนุกมากเลย
เขาทำน่ากลัวอยู่นะใช่ไหม
ใช่ใช่แอบน่ากลัวอยู่เพราะว่ามีผีเดินตามด้วย ใช่
ที่สุนีอุบลนะครับ
ใช่แล้วงานมีถึงวันที่ 26 ถึง 31 นี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมมานะเหลือแค่2 วันเองใช่ไหม
ใครอยากมาดูก็มาดูได้นะอุ้ยสนุก่น่ากลัวน่ากลัวสำหรับคลิปนี้นะเด็กๆก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายกดติดตามช่องหนูดีทีวีโอ้นายช็อตขุนเขามาแล้วครับด้วยนะโอเค
ใช ค่ะ บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย